ถอดรหัส The World A Head สองพันยี่สิบห้า EP สอง
New World Order.
ภาพเมืองที่ดูเป็นตึกสีดำไม่มีแสงออกมาจากหน้าต่าง มโนว่าน่าจะเป็นการแจ้งเตือนการใช้ cyber attack ที่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้านั่นเอง ภาพของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ซ้อนอยู่กับเลขฐานสองของคอมพิวเตอร์ น่าจะหมายถึงจีนจะกลายเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีดิจิตอล ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลแบบ ซี บี ดี ซี หรือเมืองอัจฉริยะแบบ Smart City นั่นเอง ภาพหีบเลือกตั้งที่มีรอยร้าว อาจจะหมายถึงการเลือกตั้งของอเมริกาที่ผ่านมา แปลว่าทรัมป์อาจจะอยู่ไม่ครบสมัย หรือไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเลย หรือการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของรอยแตกร้าวทำให้อเมริกาเกิด Civil War นั่นเอง ภาพรถไฟฟ้ายังคงยืนยันถึงเทรนด์รถไฟฟ้าที่จะแพร่หลายขึ้นในปีหน้านั่นเอง ภาพเข็มฉีดยาติดกับรูปโลก แปลว่าในปีหน้าเนี่ยยังคงมีการกระหน่ำสร้างความหวาดกลัวเพื่อต้อนคนเข้าไปรับยาพิษกันอย่างต่อเนื่องทั่วโลกแน่นอน และภาพข้างกันเป็นภาพคล้ายซี่ของลูกกรงแปลได้ว่าปีหน้าอาจจะมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ภาพโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อาจจะหมายถึงการใช้นิวเคลียร์เป็นพลังงานในอนาคต เพราะตอนนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์กำลังเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกใบนี้ ดูได้จากบริษัทใหญ่ต่างๆ ที่กระโดดลงมาเล่น โดยอ้างว่าพลังงานสะอาดยุคใหม่ของโลกใบนี้นั่นเอง ภาพชิปน่าจะสื่อถึงปีหน้าเนี่ยน่าจะมีประเด็นเรื่องชิปขาดแคลน สาเหตุจากสงคราม สงครามการค้า หรือไม่ก็การปิดล้อมไต้หวันจากจีนนั่นเอง ภาพของเจนออสตินนักประพันธ์ชาวอังกฤษที่มีผลงานโดดเด่นในแนวเสียดสีสังคม เธอยังเป็นต้นแบบของเฟมินิสต์และใบหน้าของเจนเนี่ยก็ยังอยู่ในพันธบัตร สิบ ปอนด์ของอังกฤษอีกด้วย ภาพกำปั้นสื่อถึงการปฏิวัติ แปลว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการปฏิวัติที่รุนแรง หรืออาจจะมี civil war ที่เกิดขึ้นในประเทศใหญ่ๆ ก็เป็นได้ ถ้าทั้งหมดที่ตีความจากหน้าปก The World A Head สองพันยี่สิบห้า เกิดขึ้นจริงในปีหน้า ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นปีที่เดือดอีกปีหนึ่งเลยนะครับผม ชอบคลิปแบบนี้ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครอยากรู้ว่า New World Order คืออะไร ในหนังสือเล่มนี้มีคำตอบครับผม แล้วคุณจะมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อดูที่ description ด้านล่างได้เลยครับผม